ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊แป้ว9 Channel X 3นะเพื่อนนะมาวันนี้เราไปอยู่ในเกม Lucky neko กับผมแอดลอนนะครับผมกันนะในเวลาเที่ยงคืน 20 นาที ก็ถือว่าเป็นเวลาที่โอเคกำลังดีกำลังดีวันนี้ก็เอาทุนมาหนักนะ เปิดด้วยหนักๆเลยไม่ต้องกลัวอะไร <laughs> วันนี้ก็มาโหดนิดนึงนะเพื่อนนะเปิด10กับ auto 50นะเปิด auto 50จัดไปครับผมมา ดูซิวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า มาคอยมานะ ขอได้แบบตึงๆมันโหดแล้วกัน เอาไหม ตัว50มันเอาเรื่องของมันอยู่นะเพื่อน มา let's go คุณสิปั๊บเขาให้โอ้ย2 บาทเห็นแล้วโอ้โหท้อแท้ เฮ้ยมีลุ้นนะเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเข้านะครับเพื่อนๆนะ จากนี้ไงครับผมมา ไม่มาให้มันรู้ไปนี่ไงโอ้โหโคตรตึง โคตรตึงอาจารย์โอ้โห เลยเชื่อแม่ง มาไวเกินว่ะ โอ้โหเกินคาด มาแม่งมาแบบนี้ก็ดีอะดิ จัดไปยาวๆเลยมา เหลือ7เปอร์นะครับตอนนี้อยู่ที่คูณ8มาจะไม่เยอะมากนี่ก็มีลุ้นมีลุ้นนี่ ยังไง มันจะจบที่เท่าไหร่ละฮะ ฮะเนี่ย โอ้ย คูณ12ครับตอนนี้เริ่มจ่ายดีด้วย มาไม่ต้องยาวๆ <laughs> กำลังดีเลย โอ้โห72 บาท เอ้ยจ่ายก็ ไม่ได้โหดมากแต่ก็โอเคนะเปิดเกมมาแล้วได้แบบนี้มันก็ดีนะคูณ4แล้วเมื่อไหร่ มาดีจ้า สดเกินนี่เขาสด มันไม่ได้มากันง่ายๆนะเนี่ย มาก็หมดมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาที่200 บาททวน รวมกับข้างนอกเป็นอะไรเนี่ยมา ต้องกดด่วน300 บาทโอเคนะโอ้โหรวมกับคอมโบนอกเมื่อกี้ก็ถือว่าคมมากนะฮะ เอาลงก็ต่อครับยังเหลือ40 รอบนะครับผมมากับเบสิบของเราแนวตัว50นี่โอ้ยอย่างสวยเจ้านี้ซูชิกินเรียบ180ไม่มีดีชีวิตเกินร้อยจริงๆ <laughs> โอ้โหไม่มาดีด้วย มาดีเสียด้วย ผมนี่อย่างชอบเลย มาไป มาดีแบบนี้ก็ต้องลุ้นต่อเดี๋ยว อุ้ยมี scatter นะเนี่ย ถ้าเข้าอันนี้บันเทิงหนักเลย มา ลุ้นกันต่อ แล้วก็16 15รอบนะครับมาก็จะมา auto ของเราละแต่ว่าได้กำไรมันเล็กๆน้อยๆนะ มาทุนเรา 2,000 กว่า 2,400 อะ มาคูณ2 1ทีมา เผื่อได้อะไรมาคุ้มๆไปเพื่อน ไปเว้ยเพื่อน8 13ไม่ธรรมดา มา เอาเรื่อง โอเคก็หมดที่เรียบร้อยนะครับผมแม่ทำไมต่อ อ๋อ 2,600 นะครับตอนนี้ยอดยังไม่พุ่งไปไหนเลย <laughs> เอาจริงนะ ถ้านับทุนจริงๆมันก็ ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่อ่ะ มาดูก็ต่อไปด้วย ให้มันคุ้มๆสักทีสองทีดิ โอ้ อะไรเนี่ยเงียบจัด ไม่ไปไหนอะเนี่ย <laughs> เล่นทั้งวันเล่นทั้งคืน สรุปยอดไม่ไปไหน คูณ2แล้วเว้ย เอาหน่อยเว้ย แต่เงียบแบบนี้มันไม่ใช่แนววะเนี่ย มันบอกเป็นแนวมา ขอเพิ่ม bet สัก30เลยดีกว่าไหม มันต้องเดิน bet บ้างแล้วต้อง30จัดไปมา bet 30ต้อง30เอาใหม่แล้วกัน ลอง auto ใหม่เผื่อมันเข้าได้ดีๆมันก็โอ้โหมันจะเวรคุดมาก มา ไหลมายังไงไม่มีต่อเว้ย combo เขายากว่ะ อันนี้ combo ไม่ค่อยติดเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหหลังจากที่ได้ scatter พีเกมรอบช่วงแรกๆก็อันนี้มันก็หายไปเลยอะ คูณ2 1ที โอ้ยอะไรเนี่ยตอนนี้ 2,000 ต้นๆแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่น่ารอด 5เปิดเลยเว้ย4เบิร์ด ไงจะหมดแล้ว โอ้โหเราที่ 1,800 แล้วตอนนี้ เกินไปแล้วมั้ง โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นแม่นะ ไป โอ้ท้อแท้จริงๆ <laughs> คอแห้งว่ะเดี๋ยวขอกินน้ำนิดนึง ไหนอะ มาต่อกันดีกว่าเพื่อน เบ็ด50กันเลยไหม โอ้โห เฮ้ยโอ้ยส่งนี้มาดี ส่งเจ๋งโอ้ยมาแล้วเว้ย 1,000มาโหดเลยพี่ มาดีครับผม1,120โอเคมาขอเดินเป็น100แล้วกันขอห้าเนื้อวันนี้ ไหนมันก็ไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่อะเพื่อน สวยเพื่อน โอ้โหใช่ครับพี่ดีครับผม ไม่ต่อนยาวๆเนาะ มากำลังมาเจอจะใช้ตรงนี้ โอ้ยพัดมาสวยๆยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับไอแดงไม่มาไอแดงไม่มีแต่ว่ามีวายแถว2สวยงามมากด เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ต่อไปน้ำเมื่อนะ ใจเย็นเย็นใจร่มโอ้ยสวยไปเลยเยี่ยมไปเลย มาดีแล้วเว้ย โอ้ยอยู่ที่ 2,000 เดิม แต่เป็นร้อยก็เสียวๆไหม ขอให้มันแตก combo สวยๆอ่ะผมว่าได้ combo เดียวมันน่าคุ้มอยู่นะ bet 100อ่ะ ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งหมดก่อน <laughs> ถ้าหมดก่อนนี่ก็โอ้โหลำบากยากเย็นเลย โอ้มาอยู่มาอยู่ มาไปทีไปทีหน่อยไง ทำไมต้องรีบอะไรมากมาย 1,600 นะไปตอนนี้โอ้ยสูโอ้ย 2,000 2,000 หวานๆเอาละเว้ย โอ้โหแตกมาที่ ว่าจะขึ้นนะ มาแต่ขอไปต่อแล้วกัน แค่นี้มันยังไม่ถึงในเลย เพื่อนจะขึ้นมา 3,000 อยู่อะโอ้ ไปต่อไปสวยว้าว ยังไงบอกมา 2,800 นะครับตอนนี้ 2,700 ละโอ้ย scatter มีลุ้นยังไงเข้าไหม เข้ามันก็ดีนะ เดือดเลยแหละโอ้โหนี่ไงเดือดเลยแหละ เอาสิ โอ้โหแม่งมา bet 100ด้วยมา เออเว้ย โคสี่แล้ว แตกทีมันก็โอ้โหกำไรกระจายกระจุยกระจายเลยพ่อแม่พี่น้อง มา เอาเลยเว้ย มันเดือดแล้วเว้ยวันนี้ <laughs> คูณเท่าไหร่วะ คูณ6แล้ว ขอได้ combo สวยๆอ่ะ ตกคูณไม่ต้องเน้นก็ได้ขอเน้น combo นะเพราะ bet เราหนักอยู่แล้ว ขอได้ combo สวยๆมันก็ดีละ คูณ6คูณ8นี่ก็ กำลังดีเลย มา combo เลย ด่วนๆเน้นๆเนื้อๆขับปันไม่มาน้ำมาเมื่อกี้น่าได้เยอะอยู่ ยังไง โอ้โหจบเลยวะ โอ้โหเศร้าใจ 2,000 โอ้โหอะไรกันเนี่ย เอาต่อแล้วกันมา เห็น scatter แล้วท้อจริง ไอ้ชายแม่งเข้าอย่างดี combo ไม่ค่อยจะมีเลย มาต่อมันด้วย อยู่ที่ 4,000 นะครับมา 3,000 อุ้ยมาเลยพลังทุยพลังแมวว้าวเอาดี 28,000 เอาดีโอ้โห พอจบไว้แตกไว้มาโอ้ยยอดชาย 31,000 นะครับผมมาสวัสดีหลอนโอขอตัวลาไปก่อนยอดเดียวครับผมไว้เจอกันแล้วกันนะสวัสดีครับท่าน